หมั่นเคี้ยวเด็กดื้อค่ะ ดูดูจะคาบหนี ไม่ให้หนีหรอก อืม โอ้ย เมื่อวานขนหลุดนะ นี่ อันใหญ่หลุดหนึ่งอันนะ อัน อันสีน้ำตาลแบบนี้นะ เดี๋ยวตาต้องไปซื้อกาวตาช้างนะคะ พอดีมันหมดนะคะ ก็ มาหยอดอีตรงดำๆเนี่ยนะ ไม่ต้องห่วงเนาะ เพราะว่าตาจะหยอดเข้าไปข้างในนะคะ เนี่ย จะหยอดเข้าไปข้างใน แล้วก็เอาขนไก่เสียบนะคะ ถ้าเกิดเขาแทะเนี่ย เขาก็แทะแค่ภายนอกนะคะ นี่ก็ดูรอยเยินน่าดูเนี่ย รอยแทะเยินเนี่ย แบบนี้คงทนที่สุดแล้วค่ะ อันนี้มาจากระยองนะ พี่ เอฟ ซี เขาให้มานะคะ เขาซื้อมาให้ นะ แฟนคลับมารวยนะคะ อุ้ยดูพุงสิคะทุกคน กินมันพายุค่ะ ให้อะไรก็กินหมด ยกเว้นไก่นะคะ วันนี้ตา แต่ยอมรับวันนี้ตาฉีก ฉีกเยอะจริงๆ ฉีกอกไก่เยอะนะคะ เขาก็เลยกินไม่หมดนะ ทำอยู่ทุกวันยังกะไม่ถูกค่ะ อาจจะเป็นเพราะเขากินอาหารเม็ดไปเยอะด้วยนะ เพราะว่าเขากินข้างบนเนี่ย เนี่ย เป็นรอยแหว่ง แล้วก็ไปกินข้างล่างอีกนะคะ แล้วก็กินปลาเส้นเนาะ ไข่ลวกนั่นแหละค่ะ ที่เขากินขนมอะไรเงี้ย เพราะเขามาขอทั้งวัน แต่ตามไม่ได้ให้เยอะนะคะ อย่างละนิดละหน่อยนะ เพราะก็รู้ว่าถ้าเกิดเขาอ้วนแล้วมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเขา แต่ ระหว่างที่ตานั่งทำงานเขาก็เหมือนไม่มีอะไรทำนะ เขาก็มาอ้อนมาอะไรอย่างเงี้ย อืม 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 <laughs> บ่นค่ะ แมวบ่น แมวบ่น น่ะ แมวบ่นค่ะ <laughs> <laughs> อยู่นี่ค่ะ เนี่ยเขาชอบแบบนี้เนาะ เนี่ยถ้าเกิดเขาจะเล่น โอ้โหเขาก็เป็นแบบนี้เลย โอ้ยเจ็บมาก โอ้โห ลงลงนิ้วเท้าตาพอดี โอ้ยพระคุณเอ้ย ถ้าไม่ได้ตัดเล็บให้แล้วก็พี่ตาได้แผลแน่นอน โอ้ยเจ็บค่ะ โอ้ยลงลงนิ้วเท้าพอดีนะคะ อืม อืม เขามั่นเขี้ยวเขาค่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยเขาชอบแบบนี้นะคะ หนูอย่าลบลูกออกมา เออ อืม ต้องปล่อยให้เขาได้บ้างนะคะ คือถ้าไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเครียดนะคะ นั่นแน่ <laughs> มุดแล้วค่ะ มุดแล้ว อันแน่ อยากดูแมวบ่นไหม ไม่บ่นล่ะ ทีอย่างเงี้ยไม่บ่นล่ะ <laughs> ไม่บ่น อืม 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 <laughs> เขาประมาณนี้นะคะ ถ้าเล่นกับเขาเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราไปแย่โดนตัวเขาเนี่ย เขาจะไม่ไม่เล่นนะคะ เขาก็จะแค่มอง นั่นแน่ มาแอบหลังตาอีกแล้วค่ะ นี่ อยู่ข้างนี้ บนค่ะ บน บนค่ะ <laughs> มด <laughs> ดู น่าเกลียดจริงๆ ดูมด อืม อีแน่ อีแน่ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เจ้าแมวน้อย ออกมา ฉันจะล่อเธอ อ่ะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ใครจะมารู้เกินรวยนะ นี่แน่ อืม เตรียมพี่ตา คือของเล่นของรวย นั่นแน่ อันนั้นแน่ อันแน่ นั่นคาบคาบคันหนีค่ะ คาบหนีแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไม่ให้ลูก ไม่ให้ ไม่ให้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไว้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อืม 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 นั่นแน่ <laughs> ไม่ทัน นั่นแน่ จับได้แล้วค่ะ <laughs> หอบแล้ว เหนื่อยแล้วเนี่ย หอบแล้ว อืม ดูแนวขนเนี่ย นี่ค่ะ สุดแสบ ไหนหงายท้องให้ชาวบ้านชาวช่องก็ดูนะพุงหน่อยสิ อืม รูปหล่อ อันนี้ยุยยุยโอ้โห เย็นนะ โอ้ยดูหอบค่ะ โอ้ย หอบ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  อืม พอก่อนเนาะ พอก่อนเนาะ อืม อื้อหือ มันเคี้ยว อื้อหือ ไปดีกว่าค่ะ เกรงใจเนาะ เก้านาทีกว่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวตาก็เล่นกับเขาต่อนะคะ เพราะว่าเขาไม่พอแค่นี้หรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็นอนมองนะ นอนมองไอ้ ไอ้นั่นอะ <laughs> ขนไก่ เพื่อรอให้ตาเล่นกับเขาอีกนะคะ ก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ